เรื่องของเราเป็นเรื่องของความรักที่น่ารักสดชื่นบวกร้อนแรง ดูได้จากภาพครับเขียวสดชื่นแต่พระเอกแดงลายจุดเพราะเป็นมนุษย์ร้อนแรงนั่นเอาเข้าไป มีอะไรทำงานอยู่เนี่ย เครียดนะบอกไว้เลยนะ มีอะไรสำคัญหรือเปล่าเนี่ยกำลังเครียดเลยเนี่ยนี่เครียดมากเลยเครียดขาววอกเลยเนี่ยเฮ้อเครียดมาก <laughs> มาถึงจุดที่เครียดขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เครียดโคตรๆเลยเปลี่ยนบรรยากาศจากความเครียดมาดูเฟซเพื่อนบ้างดีกว่าเดี๋ยวอารมณ์เครียดจะกระเจิดกระเจิงเถิดเทิงไปมากกว่านี้โอ้โหเม้นเยอะจังแต่สะดุดเม้นนี้ ว้าวว้าวเฮ้ยนี่เพื่อนเรามีเพื่อนสวยๆอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยว้าวสวยเลยค่าพารากอนพระรามเก้าสวยวัวตายควายสลบหน้าตบจูบ <laughs> StudioFun ภูมิใจเสนอ รักนี้พลีหัวใจให้เสียงภาษาไทยโดย Pantamit แนะนำพระเอกไปแล้วมาดูนางเอกบ้างทรงบ้านอย่างนี้แสงในห้องเรืองรองอย่างนี้คงร้อนแรงไม่แพ้กัน
บรรยายไปได้ร้อนแรงแอร์เย็นเจี๊ยบ
อ้าวโอ้โหขอโทษครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ย อยู่ๆก็มาขอ add เราเป็นเพื่อนไม่รู้เหรอว่าเรารักนวลสงวนตัวเฮ้ยแต่บ้าเอ้ยไม่รู้จักมาขอ add เราเป็นเพื่อนได้ยังไงเฮ้ยรับเลยแล้วกัน
ไม่เล่นตัวเลย โชคดีมากที่กิ๊กรับผมเป็น friend แต่แชทคุยอย่างเดียวมันไม่สะใจไม่หนำใจผมเลยตัดสินใจว่าเอาเว้ยแชทอย่างเดียวมันไม่ถึงไหน อย่างนี้มันต้องเจอตุ๊ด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 
เฮ้ย อะไรจะตุ๊ดเรา
ไม่ใช่
โอ้ยรู้จักกันไม่เท่าไหร่ขอเบอร์ซะละ เห็นเราเป็นผู้หญิงยังไงเนี่ย เฮ้ยศูนย์แปดเก้าเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่แปดแปด
ไม่เล่นตัวเลยสักนิดเดียว แต่เราได้คืบยังไงก็ต้องเอาศอกเอ๊ะทำไมต้องเอาศอกวะเอาอย่างอื่นไม่ได้เหรอ <laughs> เอาเป็นว่าได้แค่คุยยังไม่พอผมบุกมาถึงหอพักที่ศิริราชเลยละครับเรามาเซอร์ไพรส์เรามาเซอร์ไพรส์ในเฟซสวยวัวตายขนาดนี้ตัวจริงต้องสวยแบบควายสลบอยากพบแล้วคนสวยน่ารักเลยค่าพารากอน อยากเจอตัวจริงต้องน่ารักแน่ๆเลยเราอุตส่าห์มาเซอร์ไพรส์
ทีหลังจะมาบอกล่วงหน้าได้ปะ
อุ้ย หลินหุยนี่เราอยู่เชียงใหม่ โอ้แน่สดยังกระสอบ หยองนึกว่ามานั่งอยู่แถวสุสานคนเป็นโอ้ยตกใจหมดเลยโอ้บิดาแก้วมารดาแก้วช่วยลูกช้างด้วยน่ากลัวอะไรขนาดนี้ทีหลังตาโบไม่สบายก็บอกล่วงหน้านี่แล้วไม่ยอมบอกกันมาเห็นปั๊บก็ตกใจเกือบช็อกตั้งใจมาจากบ้านว่าเธอต้องสวยเลอค่าพระรามห้าพารากอนพอเห็นหน้างามงอนสวยแซวหายไปไหนวะโกรธที่เราช็อกหรือไงเนี่ย
อยู่นี่
อยู่ไหน เออ เย้ย
กวนตีนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมสั้นขนาดนี้นี่มาครึ่งตัวเหรอหรือถ้าขายขนมครกเป็นคนแคะ <laughs> ชอบเหยียดหยามปมด้อยเป็นผู้ชายที่ดีมากเลยเป็นไงอากาศข้างล่างเย็นดีไหม <laughs> หลังจากเหยียดหยามเธอเสร็จเดทแรกก็มาถึงร้านอาหารคุณกุ้งต้องกินต้มยำกุ้งซึ่งเป็นอาหารหม้อแรกที่เรานัดเจอกันโอ้โหอาหารหม้อแรกคิดได้ยังไงวะ ขอบคุณครับที่อุตส่าห์มากินข้าวกับผมนะคุณคนแคะ <laughs> ยังเหยียดหยามอยู่กู
ไม่เป็นไรค่ะพอดีวันนี้ว่าง
อะ ตะโกนหาป้าคุณเหรอครับ ที่นี่อร่อยนะครับถ้าไม่รังเกียจมาทานกับผมทุกๆวันจะได้หรือเปล่าครับ <laughs> เออ
คู่นี้มาบ้าหรือเปล่า
เอาสงสัยอะไร
ปะละ
เดี๋ยวไล่กลับพม่าเลยเดี๋ยวเหอะ
ขี้เกียจแหกปากตะโกนแล้วนะคะ
ทำไมเหรอครับ
ที่ตั้งเยอะมานั่งหัวโต๊ะท้ายโต๊ะทำไมเนี่ย
เป็นการรักษาระยะห่างกลัวห้ามใจไม่อยู่ <laughs> ยิ่งนานวันความรู้สึกของผมก็เริ่มเก็บไม่อยู่เก็บอาการไม่อยู่
อืม อะไรเป็นอะไรของเขาอ่ะ
เริ่มเก็บอาการไม่อยู่วิ่งเงยมันขวยเขินเฮ้ยเขินเขินอุ้ยเขินขวย
เอ้า
เขินขวยอุ้ยอุ้ยขวย
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นบ้าเป็นเขิน
ถามว่าเป็นบ้าอะไร
บ้ารักมัน <laughs> คิดยังไงว่าบ้ารักไม่มีอะไรเราจำไม่มีอะไรคือแค่มองหน้าแล้วมันเกิดอารมณ์พลุ่งพล่านเกิดอารมณ์อยากจะบอกว่า อยากจะบอกกับกิ๊กว่า เออเห็นหน้าแล้วเหงื่ออ้า เกิดอารมณ์แล้วอยากจะบอกว่าอ้า เออเรามาอ้าอ้าอ้ามามาอ้าเอามาอ้า กันละเรามาอ้าเอามาเป็นแฟนกันดีไหม
รวด
อุ้ยพรวดโอ้ แค่คำเดียวหน้ากูเป็นกระโถนเลย <laughs> เคยขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะ <laughs> พรวดมาขนาดนี้แล้วโอเคหรือเปล่าเป็นแฟนกันนะจ๊ะ เออเป็นไรเป็นไรเหรอจ๊ะตะลึงในพลังพรวดของเธอเหรอ <laughs> หลังจากเธอพรวดวันนั้นแล้วเราก็ได้เป็นแฟนกันได้รักกันรักกันแบบพรวดพรวดนะครับ ความรักของเราสองคนเป็นไปได้ด้วยดีครับ เพราะใจของเราเนี่ยตรงกัน
บรรยายถึงตรงนี้แล้วยิ้มค่ะ
แปลว่ามีความสุข แต่ในขณะที่ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ชีวิตของเราก็ดันมาถึงจุดเปลี่ยนจนได้เพราะต้องไปทำงานที่ราชบุรีครับ ความห่างมันทำให้กิ๊กเนี่ยคิดมาก และมันก็ทำให้ความมั่นใจในตัวผมเนี่ย ลดลงตามไปด้วยโอ้ นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ซึ่งผมจะปล่อยให้เป็นไปอย่างนี้ต่อไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดเลยครับ โปรดสังเกตสายตาผมมุ่งมั่นที่จะแก้ไขมันให้ได้ครับผมต้องแก้ไขและต้องไปแก้ไขที่โรงพยาบาลศิริราชนั่นจะบรรยายทำไมเห็นป้ายอยู่แล้ว อ๋อต้องแก้ไขให้ได้เป็นไรไปเนอะกิ๊กนั่งตัวสั้นเชียวอุ้ยโอ้ไม่วายเลยกู
อืม
เออเป็นไรไปอะกิ๊ก เออ เออ ขอกระดึบนิดหนึ่ง เออ นั่งซึมเชียวเป็นไรไปอ่ะ Happy birthday นะกิ๊ก เออ เออนี่ นี่ของขวัญอยากได้ไม่ใช่เหรอดูสิว่ามันคืออะไร เออ ดูสิ เออไม่ต้องงงเปิดดูแล้วจะรู้เออ
อืม
เออ ไง ชอบไหม
โห ไอโฟนด้วย
ใช่ลงทุน
รุ่นใหม่เลย
ความรักลงทุนลอง test เครื่องดูสิกดเปิดเลย เออ นั่น เห็นไหม
โอ้โห
ไม่ต้องงงใส่ข้อมูลไว้เพียบนี่ นั่นเห็นไหมค่อยๆเลื่อนไป บันทึกไว้ทุกระยะเลย กิ๊กรู้ไหม ตลอดระยะเวลาที่เราคบกันเน่ะ พี่มีความสุขมาก ความทรงจำทุกอย่างพี่ยังเก็บไว้เสมอนะ และพี่ก็เชื่อว่าความทรงจำดีๆแบบนี้ จะอยู่กับเราสองคนตลอดไป เราสองคนช่วยกันสร้างมาขึ้นมาอีกจะได้ไหม กิ๊ก เออ แต่งงานกับพี่นะ ไอโฟนช่วยด้วยขอให้ตกลงที่เธอ ไอโฟนช่วยด้วยยิ้มอย่างนี้แสดงว่าโอเค ฮะกังวลอยู่ใช่ไหมว่าความห่างเนี่ยจะทำให้ความรักของเราเปลี่ยนไป บอกเลยว่าไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด รักเราจะแข็งแกร่งเหมือนคุณภาพของโทรศัพท์เครื่องนี้ยังไงล่ะ <laughs> แข็งแกร่งทนทาน <laughs> ไอโฟนสักอย่าง <laughs> โอ้ยมาอีกแล้วความสยองจากช่องเจ็ดโอ้โห
แข็งแกร่งเหมือนกับโทรศัพท์ มึงซื้อจากคลองถมใช่ไหมไอ้จี้ หาย
เที่ยวหน้าจะซื้อซัมซุงฮีโร่ให้แล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นสักขีพยานของเราเจอกันในงานนะครับ
เอออย่าจำภาพนี้ของกิ๊กนะคะเดี๋ยวมันจะหลอนไปดูสภาพสวยๆของกิ๊กในงานดีกว่านะคะทุกคนขอบคุณค่ะ